สวัสดีน้องนักศึกษาปีสี่นะที่กำลังจะเตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพรอบแรกนะที่ฟังอยู่ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนนะครับ คลิปนี้พี่จะมาพูดเรื่องนะครับโอกาสที่มันซ่อนอยู่ในวิกฤตนะครับในการเลื่อน สอบใบประกอบวิชาชีพรอบแรกครั้งนี้ของสภาการพยาบาลนะที่มันมีโควิดระบาดเนี่ย นะครับ สิ่งที่เราได้คือ เราได้เวลาเพิ่ม เราได้เรื่องของการทดเวลาบาดเจ็บ โอกาสที่มันซ่อนอยู่ในวิกฤตครั้งเนี้ย เราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ สำหรับคนที่บอกว่าอ่านหนังสือไม่ทัน นะโค้งสุดท้ายนะเราจะเตรียมตัวยังไงนะ โค้งสุดท้ายสิ่งที่สำคัญนะในในมุมมองของพี่นะ ก็คือความรู้ที่เราเตรียมทั้งหมดแปดวิชาแปดสาระ บวกกับสมาธิที่เราต้องมี นะครับซึ่งการเตรียมใบประกอบการเตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพเนี่ยพี่พูดมาแล้วประมาณสองคลิปนะทั้ง นะแบบ ยาวๆแบบให้วางแผนแบบ ให้รอบคอบให้ดีนะหรือแบบรวบรัดนะ นะคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งสำหรับแบบโค้งสุดท้ายจริงๆว่าเราต้องเราต้องทำยังไง นะพี่ก็คิดอยู่ว่าช่วงที่พี่ เอ่อสอบใบประกอบวิชาชีพ นะครับช่วงใกล้สอบช่วงวันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยพี่ทำตัวยังไง นะพี่นี้พี่จะมาแชร์ให้เราฟัง นะก็อย่างสิ่งที่พี่บอกนะสิ่งที่สำคัญที่สุด ช่วงโค้งสุดท้ายก็คือความรู้ที่เราเตรียมมาแปดสาระ นะครับแปดวิชาบวกกับสมาธิที่เราต้องมี สิ่งที่พี่พี่อยากจะบอกก็คือว่า นะครับทุกคนนะน้องนะไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนนะที่จะเข้าไปสอบใบประกอบวิชาชีพนะครับรอบแรกนะมีความกลัวเหมือนกันหมดแหละ มีความตื่นเต้นเหมือนกันหมดแหละมีความตระหนกเหมือนกันแหละ มีความ ไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่า บางคนเขาจะแสดงออกมาบางคนเลือกที่จะเก็บไว้ข้างในบางคนที่เลือกที่จะ ไม่พูดนิ่งเงียบ นะครับเฉยบางคนเลือกที่จะแสดงแค่ความมั่นใจออกมานะครับเพราะอะไรเพราะทุกคนเป็นเหมือนเป็นเหมือนกันหมดแหละครับก็คือ กลัวหมดแหละว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะขาดความมั่นใจเหมือนกันหมดแหละตื่นเต้นเหมือนกันหมดแหละนะครับ แต่เราต้องสามารถที่จะควบคุมให้ได้ โดยที่เราจะต้องมีสมาธิ นะครับ วันนี้นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเราจะต้อง นะได้สอบวันไหนหรือสภาเนี่ยจะประกาศสอบเมื่อไหร่ แต่พี่อยากให้คิดแบบนี้ครับว่า นะครับคิดเสมอว่า เราจะต้องเตรียมสอบในอาทิตย์หน้า นะอาทิตย์หน้าไปอาทิตย์หน้าใกล้ๆเนี่ยนะถ้าโชค ถ้าโชคร้ายสุด หรือว่าเร็วสุดก็แล้วแต่เนี่ยอาทิตย์หน้า นะไม่อยากให้เราแบบชะล่าใจว่าโอ้อีกนานกว่าเราจะได้สอบใบประกอบวิชาชีพอีกเดือนนึงสองเดือนสามเดือนนู่น อย่าคิดแบบนั้น นะครับ ให้คิดแบบว่า อีกประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันเราต้องสอบใบประกอบวิชาชีพแน่นอน นะให้คิดแบบ แบบไม่ประมาทแบบให้เราเตรียมตัวเสมออยู่ตลอดเวลา และช่วงสุดท้ายแบบนี้ครับ บางครั้งเนี่ยเอาจริงๆนะครับเราอาจจะต้องอ่านวันละ สองวิชาด้วยซ้ำไปแล้วก็เราบริหารเวลาดีๆเพื่ออะไรครับเวลาที่เราอ่านทวนเนื้อหาแปดวิชาหรือแปดสาระเนี่ยให้มันครบหลายรอบมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราจะมีความมั่นใจ เราจะรู้สึกว่าเราอ่านหนังสือเยอะแล้ว แล้วทีเนี้ยวิธีการเก็งข้อสอบพี่อยากจะแชร์นิดนึง นะครับหนูสอบให้หนูให้หนูอ่ะ ผ่านใบประกอบวิชาชีพรอบแรกนะครับไม่ได้เอา A นะไม่ได้เอาเกียรตินิยมนะหนูสามารถ นะครับถูกได้สี่สิบห้าข้อ นะผิดได้สิบห้าข้อ นะหรืออาจจะทำถูกมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ทีนี้พี่จะเล่าประสบการณ์ในในการในการเก็งข้อสอบให้ฟัง นะครับ จะเล่าประสบการณ์แบบนี้คือ อันนี้ เราลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับคือ มันมีช่วงหนึ่งนะครับที่พี่เนี่ยนะไปเรียนไปเรียนราม นะครับแล้ว แล้วไปสอบ สอบเอ่อสอบวิชาภาษาอังกฤษ นะครับ อังกฤษ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง นี่แหละจำไม่ได้ นะครับแล้วพี่สอบตก พี่สอบไม่ผ่าน แล้วพี่ทำไงภาษาอังกฤษตอนนั้นก็ไม่ได้เก่งนะ หนูรู้ไหมพี่ทำไง พี่เอาวิชาภาษาอังกฤษ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเอาไปเอาไปไปซื้อเขาเรียกว่าไงคู่มือสอบมันอะคู่มือเตรียมสอบอะคู่มือ คลังคลังข้อสอบที่มันที่เขาเคยรวบรวมไว้ครับร้อยข้อร้อยยี่สิบข้ออะไรประมาณเนี้ย พี่เอามานั่งเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ใส่สมุดเลยนะ ทุกวันนี้ก็ยังมีหลักฐานนะแต่ว่ามันอยู่ที่บ้านนอกเฉยๆนะครับ พี่เอาคำพี่เอาพี่ทำยังไงรู้ไหม พี่เอาพี่เอาเฉลยมันนะครับ เอาเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษ นะครับข้อหนึ่งมันถามว่าอะไรไม่รู้แต่มันเฉลยว่ามันมันตอบแบบนี้นะแต่มันเป็นภาษาอังกฤษ นะครับพี่ทำแบบนี้ครับข้อหนึ่งมันถามว่าไง มันตอบเป็นภาษาอังกฤษว่าไงพี่เอาคำตอบนั้นแหละ จด จดเฉพาะคำตอบนะเฉพาะศัพท์มันนะฮะศัพท์ภาษาอังกฤษ นะมันมันตอบว่าอะไรเออโทษทีมันมันมันคือศัพท์มันคือศัพท์ภาษาอังกฤษนะที่หมายความว่าอะไรนะเอาแบบนี้ครับเอามาร้อยข้อเลยเอามาจดเพราะภาษาอังกฤษมันก็มันก็จะมันก็จะบังคับเราไม่รู้เรื่องใช่ไหมเราก็จะเอาศัพท์ข้อหนึ่งมันตอบแบบนี้นะศัพท์ว่างี้ข้อสองมัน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 ใช้ศัพท์มันตอบแบบนี้นะภาษาศัพท์มันว่างี้นะข้อสามมันตอบแบบนี้ศัพท์ว่างี้นะพี่จดเฉพาะคำตอบอะ แล้วเอาศัพท์มันแล้วเอาร้อยข้อมานั่งท่อง แต่ไม่ใช่เอาแค่ร้อยข้อนะ เอาทั้งหมดห้าร้อยข้อครับ เอามาวนวนวนแล้วพี่ก็อันไหนที่มันซ้ำพี่ก็ขีดออก พี่ก็ขีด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  มันก็เหมือนข้อสอบสภาแล้วครับน้อง บางครั้งเนี่ย เนื้อหามันวน เนื้อหามันวนกลับมาเดิม เพียงแต่มันจะอาจจะพลิกแพลงโจทย์แค่นั้นเอง พี่ก็พี่ก็เอาเอาเอาภาษาอังกฤษมานั่งท่อง นั่งท่อง นั่งท่อง อ่านั่งนั่งสะกดนะ สะกดเลยนะ นั่งนั่งสะกด นั่งนั่งท่องความหมาย นั่งสะกด นั่งท่องความหมาย นั่งสะกดนั่งทำแบบนี้ฮะ ทุกวัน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  แล้วพี่ก็ไปสอบ ปรากฏว่าพี่ผ่าน ทั้งที่พี่ไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามันถามว่าอะไรตอนนั้นนะภาษาอังกฤษย้อนไปเมื่อปีห้าสองห้าสามนะฮะตอนที่ไปเรียนรามพี่ไม่รู้เลย ว่ามัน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 บางทีมันถามโจทย์อะไรด้วยซ้ำแต่เราเราเราจำได้ไง เราจำได้เราใช้ความจำอันนี้คือการเก็งข้อสอบ เราใช้ความจำย้อนกลับมาเรื่องข้อสอบสภา เหมือนกันครับแปดวิชาเนี่ย พี่อยากให้หนู เอาจริงๆเนี่ยอยากให้หนูอ่านเฉพาะคำถามก็ถามว่าอะไรแล้วอ่านแล้วไปดูเฉพาะคำตอบ ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดูข้อเฉลยที่มันผิด มันจะทำให้เราสับสน อ่านเขาถามว่าอะไรแล้วไปดูคำตอบ อ่านถามอะไรดูคำตอบ อ่านถามอะไรดูคำตอบ อ่านถามอะไรดูคำตอบทำแบบเนี้ยนะครับ เป็นการเก็งข้อสอบ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว มันเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว หนูทำข้อสอบหนูจับเวลามันผ่านมาแล้ว นี่นี่เรื่องของการเก็ง การทำแบบเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะจำข้อสอบได้มากที่สุดนะครับ พี่ก็ทำแบบนี้นะครับช่วงสุดท้ายเนี่ยบางครั้งเนี่ยข้อเวลาที่พี่อ่านในคอมพี่จะทำไฮไลท์สีเหลือง ข้อหนึ่งถามแบบนี้ใช่ไหมเฉลยสีเหลืองพี่ก็จะไฮไลท์สีเหลืองไฮไลท์สีเหลืองไว้ในในในคอมนะไฮไลท์นะข้อสองไฮไลท์สีเหลืองอ่านเฉพาะสีเหลืองอ่านทวนไปทวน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 ทำแบบนี้ครับเจ็ดสิบห้าข้อใช้เวลาอ่านคำอ่านคำถามแล้วดูคำตอบใช้เวลาไม่นานประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีมันจบแล้วนะแล้วเราสามารถทำข้อที่เอ่อเจ็ดสิบห้าข้อถัดไปได้เลย พี่จะทำแบบนี้ครับวนไปวนไปหนูลองคิดดูนะ ถ้าเราเก็งแบบนี้นะในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยหนูจะสามารถเก็งได้ค่อนข้างที่จะหลายร้อยข้อมากในหนึ่งชั่วโมงในสองชั่วโมงนะครับเราก็เก็งแบบนี้อ่านเก็ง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 นะครับ เพราะอะไรเพราะอย่าลืมนะมันโค้งสุดท้ายแล้วก็อย่างที่พี่บอกมันมันไม่ใช่เรื่องของการจับเวลาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของการเตรียมสถานการณ์ในการจำลองว่าเราจะเราจะจับเวลาแล้วมันไม่ใช่แล้วนี่คือการเก็งทำแบบนี้ครับตอนเช้านะไล่ดูไล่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 ไฮไลท์ไฮไลท์หรือเอาสมุดที่เราจดนะครับที่จดเป็นภาษาเรามานั่งอ่านถามตอบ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 ทำแบบนี้ครับแล้วเราจะผ่าน การสอบใบประกอบวิชาชีพครับน้อง นะถ้าเราอยากผ่านเราต้องเดินตามรอยคนที่เขาสอบผ่านฮะ คนที่สอบผ่านเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้สอบมั่วนะ เขาวางแผนนะครับการซึ่งการที่เขาวางแผนน่ะมันคือวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง มันสามารถพิสูจน์ได้ นะเขาถึงสอบผ่านนะมันไม่ได้ฟุกการสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านไม่มีฟุกครับ นะครับและสุดท้ายนะครับ และสุดท้าย นะครับความเครียดเนี่ย ที่เป็นกำลังใจให้ความเครียดเป็นเป็นสิ่งที่ดีมันทำให้เราเนี่ยกระตุ้นให้เราอ่านหนังสือแต่ความเครียดมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราอ่านหนังสือไม่ได้มันจะทำให้เราทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ และถ้ามีเวลาหนูก็ต้องแบ่งเวลาเรามาหัดนั่งสมาธิ มาอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วหายใจเข้าออกลึกๆนับหนึ่งถึงถ้าบางคนนับถือศาสนาอื่นก็ลองนับหนึ่งถึงร้อยดู นะอยู่นิ่งๆเงียบๆเพื่อทบทวน เนื้อหาสาระในในในทุกวิชาที่เราสมมุติเราเราอ่านเช้าใช่ไหมครับอ่านหนึ่งวิชา นะครับอ่านเสร็จเราก็อยู่เงียบๆแล้วเราหลับตานั่งสมาธินั่งเงียบๆแล้วนึกถึงนะครับการเก็งข้อสอบของเรา นะครับหลับตาหายใจเข้าลึกเราก็หลับตาพยายามนึกให้ได้มากที่สุด นะตอน ตอนเย็นเราทำอีกวิชาหนึ่งใช่ไหม นะครับ เราเราอ่านเก่งเก่งเก่งข้อสอบผ่านผ่านแล้วนะครับแล้วพอเก่งข้อสอบเสร็จทีเนี้ยเราก็อยู่เงียบหลับตาแล้วก็นึกถึง นึกถึงข้อสอบ นึกถึงข้อสอบที่เราที่เราเก่ง นะทำแบบนี้ครับวันหนึ่งเต็มที่สองวิชาพออย่าสามอย่าถึงสามถึงสี่เลยเดี๋ยวมันตีกันมันมันเนื้อหามันจะตีกัน และสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นหนูต้องจินตนาการ หนูต้องหลับตา นะแล้วจินตนาการว่าเราสอบผ่าน หายใจเข้าลึกจินตนาการว่าเราสอบผ่านเราทำได้กูทำได้กูทำได้บอกตัวเองกูทำได้กูทำได้กูทำพยายามสะกดจิตตัวเองว่าเราทำได้ แล้วเราจะมีแรงมีกำลังใจในการอ่านหนังสือนะกระตุ้นเราทำได้เราทำได้บอกตัวเองกูทำได้กูทำได้ห้ามดูถูกตัวเองกูทำได้เราทำได้เราทำได้เราสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพเราได้เราทำได้เราทำได้เราท่องแบบนี้เขียนหน้ากระจกได้เลย นะครับหรือเขียนติดหน้าห้องน้ำได้เขียนกระดาษติดได้เลยเราทำได้เราทำได้กูทำได้กูทำได้กูทำได้ นะครับบอกตัวเองแบบนี้ทุกๆวันนะครับในเวลาที่เหลือ นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่พี่บอกก็คือ ความรู้ในหัวบวกกับสมาธิที่เรามีและวันไปทำข้อสอบจริงๆนะครับอยู่คนเดียวหรืออยู่กับกลุ่มเพื่อนเราไม่ต้องไปฟังใครแล้วขอให้มีสมาธิในการทำข้อสอบ นะครับขอให้เราสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ